มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจพระบวชแล้วนำพ่อที่ป่วยติดเตียง แห่รอบโบสถ์และร่วมพิธีด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าจากกรณีที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ที่ได้โพสต์รูปภาพบรรยากาศงานอุปสมบทของพระสิทธิชัยโพทอง อายุ 39 ปีที่วัดสันติธรรม ตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมกับภาพที่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัย พงไลท์16ศรีเทพช่วยกันประคอง เข็นเตียงพ่อพระนะคะ ซึ่งป่วยนอนอยู่บนเตียงนานกว่า 30 ปี ไม่สามารถที่จะลุกหรือว่าเดินได้ ให้เข้าร่วมพิธีอุปสมบทลูกชายตัวเอง พร้อมกับระบุข้อความว่าสานต่อทุกความสุข ทางมูลนิธิขอเป็นส่วนหนึ่งของความสุขผู้ป่วยติดเตียง อุปสมบทลูกชาย สาธุ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปทำเอาชาวเน็ตพากันซึ้ง น้ำตาคลอเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญในงานบวชครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ล่าสุดวันที่ 5 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 4 ตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของนายสดใสโพทอง ซึ่งเป็นพ่อของพระนะคะ มีอายุ 60 ปี แล้วก็นางบุญเรือน ยันไทยสงฆ์แม่ของพระมีอายุ 56 ปีค่ะ โดยคุณพ่อสดใสนะคะเล่าว่าเดิมตนเองเป็นช่างทำประปาอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งต่อมาเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์สายเหนือ ชนท้ายรถจักรยานยนต์ ตนและเพื่อนขณะกำลังเดินทางกลับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เพื่อนซึ่งเป็นคนขับเสียชีวิตทันที ส่วนตนเองเป็นคนซ้อนท้าย ได้รับบาดเจ็บสาหัสไขสันหลังหัก ตั้งแต่นั้นร่างกายท่อนล่างก็ไม่มีความรู้สึกอีกเลย ตลอดระยะเวลา 30 ปี ซึ่งขณะนั้นพระสิทธิชัยเพิ่งจะอายุได้ 10 ขวบเท่านั้น ภาระหน้าที่ในบ้านจึงตกเป็นของภรรยาเพียงผู้เดียว ในวันที่พระสิทธิชัยเข้ามากราบและบอกว่าจะบวชให้พ่อ เพื่อให้บุญครั้งนี้ส่งผลให้พ่อมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นมา มีอายุที่ยืนยาว ทันทีที่ตนได้ยินทำให้น้ำตาคลอตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก และมีความสุขมากจริงๆ จากที่ก่อนหน้านี้ประมาณ 8-9 วันตนเองกินข้าวไม่ได้ต้องให้ออกซิเจน เมื่อวานและเช้าวันนี้ตนเองเริ่มมีอาการดีขึ้น เริ่มกินข้าวได้บ้างแล้ว ที่ผ่านมาตนไม่คิดว่าชาตินี้ ตนจะได้มีโอกาสไปร่วมงานบวชลูกชาย และได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชาย ที่ผ่านมาลูกชายตั้งใจจะบวชหลายครั้ง แต่ก็มีอุปสรรค มีเหตุขัดข้องมาตลอด จนลูกชายอายุ 39 ก็ยังไม่ได้บวช และที่สำคัญเรื่องงานบวชครั้งนี้ลูกชายเป็นคนจัดการเองทั้งหมด ด้านพระสิทธิชัยเปิดเผยว่าตัดสินใจบวชครั้งนี้ เพื่อตอบแทนบุญคุณบิดามารดา ที่ได้เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนตนเองมาด้วยความยากลำบากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ